โอ๊ย ปวด ปวดหลังจังเลยอะ ปวดไหล่ด้วยสะบักปวดไปหมดเลย โอ๊ย ปวดมากเลย อาการปวดหลังออฟฟิศซินโดรมหรือว่าปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆนะคะไม่ได้มีผลเฉพาะกับการทำงานเท่านั้นยังมีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันอีกด้วย นั่งก็ปวดลุกก็ปวดนอนก็ปวดทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆแค่กวาดพื้นก้มหลังนิดหน่อยก็ยังทำไม่ค่อยไหวเลยค่ะเราจะไม่ทนกับอาการเหล่านี้อีกแล้วเพราะตอนนี้เรามีตัวช่วยในการดูแลสุขภาพดีๆแล้วค่ะนี่เลยค่ะเสื้อซัพพอร์ตหลัง MAMORU เขาเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นค่ะสามารถช่วยลดอาการปวดหลัง ออฟฟิศซินโดรมปวดกล้ามเนื้อหรือว่าคนที่มีปัญหาหลังค่อมได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้เสื้อซัพพอร์ตหลัง MAMORU กันนะคะว่าใช้ดีไหมใช้ง่ายหรือเปล่าใส่แล้วอึดอัดไหมใส่แล้วช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้แค่ไหนนะคะ เสื้อซัพพอร์ตหลัง MAMORU เป็นเสื้อซัพพอร์ตที่ช่วยแก้ปัญหาอาการปวดหลังหลังค่อมออฟฟิศซินโดรมกล้ามเนื้ออักเสบหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือคนที่อยู่ในช่วงพักฟื้นจากอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดก็ใช้ได้ค่ะ ตัวเสื้อนะคะเป็นวัสดุสังเคราะห์จากยางนีโอพรีน ซึ่งเป็นวัสดุทางการแพทย์มีความยืดหยุ่นสูงค่ะน้ำหนักน้อยแล้วก็ทนทานใช้ได้นานมากๆระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนออกแบบโดยนักกายภาพแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพค่ะเขาเป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะคะมีให้เลือกหลายไซส์ตั้งแต่เอวขนาด 22-53 นิ้วใส่ได้ทุกเพศแล้วก็ทุกวัยค่ะวิธีการสวมใส่เสื้อซัพพอร์ตหลัง MAMORU สวมใส่เสื้อซัพพอร์ตหลังในขณะยืนตรงโดยทาบสายรัดชั้นในให้พอดีกับเอวจากนั้นติดเทปสายรัดดึงสายรัดชั้นนอกทางด้านซ้ายและขวาโดยปรับให้รู้สึกกระชับบริเวณเอวได้ตามต้องการค่ะ และเขายังมีแผ่นรองกันเจ็บแถมมาให้ด้วยนะคะใช้รองบริเวณที่รู้สึกเจ็บเช่นรักแร้หรือบริเวณอื่นๆได้ค่ะ หลังจากที่ใส่เสื้อซัพพอร์ตของ MAMORU นะคะรู้สึกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยนั่งตัวตรงขึ้นนั่งสรีระท่าทางถูกต้องมากขึ้นนะคะเพราะว่ามีเสื้อของ MAMORU เนี่ยคอยช่วยซัพพอร์ตแล้วก็จัดทรงให้กับร่างกายค่ะหลังเราจะตรงมากขึ้นเลยค่ะเขาดามหลังเราไว้นะคะรู้สึกได้เลยว่าหลังตรงมากแต่ใส่สบายนะคะไม่อึดอัดแล้วก็ไม่หนักไม่ร้อนค่ะเสื้อระบายอากาศได้ดีพอเรานั่งตัวตรงนั่งถูกต้องตามสรีระนะคะอาการปวดบ่าปวดหลังออฟฟิศซินโดรมต่างๆนะคะก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ เสื้อ support ของ MAMORU ใส่แล้วสบายค่ะ ไม่แน่นไม่อึดอัดเกินไปนะคะ ใส่แล้วช่วยให้สรีระของเราอยู่ในท่าทางที่ถูกต้อง สามารถใส่ทำงานบ้านทำสวนก็ได้ หรือว่าทำงานในออฟฟิศก็ได้ค่ะ ใส่ได้ตลอดเวลาค่ะ รู้สึกสบายดีนะคะ ไม่แน่นไม่อึดอัดจนเกินไป แล้วก็ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่าเสื้อเขานะคะ ระบายอากาศได้ดีมากเลยค่ะ เสื้อจะช่วย support หลังของเราไว้นะคะทำให้เราอยู่ในสรีระที่ถูกต้องมากขึ้น เวลาก้มหรือว่าลุกขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ก้มแล้วก็ลุกขึ้นได้ถูกต้องค่ะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดหลัง แล้วก็อาการออฟฟิศซินโดรมต่างๆ ที่เป็นอยู่ให้มีอาการดีขึ้นค่ะ แล้วก็ชอบตรงที่เขามีบริการหลังการขายที่ดีมากๆเลยค่ะ มีปัญหาอะไรสามารถติดต่อบริษัทได้ตลอดเลยนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมปวดบ่าปวดหลังหลังค่อม หรือว่ากำลังพักฟื้นร่างกายหลังผ่าตัดหรือเกิดอุบัติเหตุนะคะ อยากได้เสื้อ support MAMORU ไปใช้ หาซื้อได้ทาง Shopee Lazada ก็มีค่ะ